เดี๋ยวก่อน
ป้ากับหลานหยอกกันพี่น้อง
อีหละ
สบายดีเด้
เบิ่งเบิ่งอีละเบิ่งว่าดีๆกัน
อสบายดียามสวยๆพี่น้อง
เบิ่งอีหละว่าดีๆกัน อีหละคำ แพง ของป้า แพงป้าอยู่บ่
อีหลามายังหอดพี่ลูก
แพงป้าอยู่บ่ลูก
มาเย็น
ทงติทงป้าทงติ
มาเย็นมาเอาหมอน มาเย็นมาเอาหมอนพ่ะน่ะ
นั่งลง นั่งลง ป้าไผมาขายหยังอ่ะนะ สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมส่องสะ แพง สำบายดีเด้อ
ลูกได้แล้ว
สะ แพง มาเบิ่งอาการป้าเมาอีก เพราะว่าบ่ได้เมื่อหาร้านเบิดมื้อวานนี่
สองมื้อนี้เด้บ่ได้เมื่อ
ห่มเบิดมื้อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย อันมื้อที่ไปเก็บ
อีหล่าอย่าจกและดังนะล่ะมันสิบาด
หินน่ะก็บ่ทันเศร้าไข่บ่ทันเศร้าอันน่ะดอก
พอแล้ว
พอแล้วตู้หาพอแล้ว
พี่น้องรถขายตู้โอ้ยโอ้ยถ่ายบ่ทันค่ะ <laughs> ละเงงละเงง
เมื่อวานนี่ป้านวลห่มใหายวานนี่ เบิ่งสิเว้านี่
อีหล่าคือบ่ใส่ส่งอ่ะแขนยาวขายาว
เมื่อวานนี่ป้านวลห่มใหาย จังไพ่ห่ม นอนผักโจนคำ เฮ้อ
สิไปไสน่ะ
อยู่เฮือน
หาหน่อไม้อยู่ไส
ไปหาทางใด
บ้านน้ำมู
โอ้ เมื่อนี้อาการอัน นี่นะพี่น้องมัน
หนัก
แต่ว่าบ่ทันกินยาอันน่ะป้าเมาเคยแพ้อากาศแต่ว่ายังบ่ทันกิน
อ้าวเจ้าคืออยู่ยังเจ้าจะบ่กิน
โอ้ยนึกบ่ออก
ยายังเอ่ย
ยาแก้แพ้อากาศนั่นเด้มันมี
เม็ดสีเหลืองหรือสีเขียว
เม็ดสีเหลืองๆน่ะ
กินแล้วนอนนะ
กินแล้วนอนน่ะ
มันอยู่ในสูตรวัดบ่แม่นติ
แม่นชุดวัดน่ะบ่ทันกินพ่อสุด
เจ้าบ่ทันกินติ
เฮ้อเอามาให้ในเด้อมื้อแลงเด้อ มื้อแลงนี่สิกินเบิ่งพอมันกินแล้วมันนอนได้ยาสุดตัวน่ะ บางเทื่อ
เคยเฒ่ายังกินเมื่อคืน
สิถือตัวน่ะก็มีเนาะ
ก็นอน ก็เจ้าสิลูกเอาลูกบ่ได้พี่น้องเคยเฒ่าคือ
อาการกาม มันกระต้นกระโตกะสบายดีพี่น้องบ่ได้เป็นหยังดอก แต่ว่ามันเป็น มันหนักแต่วัดซื่อๆ ก็ส่วนอื่นก็ไข้อยู่
ปวดหัวเบื้องนี่พอตาเบื้องบ่เห็นหู
ง่วงนอนแต่มื้อนี่ไข้แหละซื่นแน่มื้อนี่ คิดว่ามึงดูร้านสาวมาให้ยิบหมอนให้
อีหลามาพี่
อีละมาเด้อ มาหมอนเด้อ
มา หยิบหมอนไปเห็นยังมาว่าอีพี่เร็วๆ
มาเด้อลูกล่ะหมอนเอาไปเห็ดหยังเอาไปหมุนนอนบ่ลูก เอาไปเห็ดหยัง
หน่วยบัก
กระดาษ
หน่วย
ฮะ
หนุกบัก หน่วยบักใหญ่หนึ่งได้เอามาเว้าดูฮะ มาเว้าให้ FC พังให้ป้าลุงพังดู ให้ป้าเมายิ้มม้อนไปเห็นยังลูก
เอาไปเห็นยังลูกเอาเว้ามา
เอาไปหาครูดาว
โอ้ครูดาวเห็นยังลูก
ครูดาวหมอน้ำหนาว
หมอนะ
<laughs> หมอนตัวเก่านะมันเน่าบ่
เออแน่น่ะบ่ลูก
ได้จังหูว่ามันเน่ามึง
เออมัน
เดี๋ยวกาฟูนิ่งเอาไปแกง
โอ
บ่
้
อีหล่าอีหล่าหูได้จังได้อีหล่าไปดมมึงบ่จังหูว่ามันเน่า
บอก
ได้จังหู
มันถือขี้หัว
โอ้ ป้าเมาโทรมาพี่น้องยิบมอนให้อีลาเน่ อีลามาเล่นเบิดมือว่านนี่คือบอกว่าโอ้ยอีลาลืม
ครูดาวบอก
ครูดาวบอกให้ยิบมอนหลืบกระดานว่าสัตว์
แม่ยิ่งเอาไปแกงเลยแล้วมันไปตกใส่ขี้งัวมันเลยเน่าบ่ล่ะ
อีลีเตโล โอ้ยได้จังเอาหมอนหลืบกระดานไปแกงเล่นบ่แม่แน่บ่มีลูกบอลบ่
แม่ยิ่งบ้านใดแม่ยิ่งบ้านใด
กระบะนาโม
บรรณโมงบ่มีบักบ้านแกงเล่นบ่ลูกจังเอาหมอนมาแกงเล่น
บ้า
โอ้ยคือมาอึดมาอยากให้ลูก
มันเจ็บเอาหยกวาง
โอ้ยป้าอยากมีเงินเด้สิซื้อหมักบ้านไปให้เล่นเนาะ
เออมัน เอาลูกบานนะมันเจ็บ ลูกบานนั่นเลยเอาหมอนแนวนี้แหละสิได้ยิบแต่หมอน
หมักบ้านอันนั้นมันบ่เจ็บได้แบบนุ่มๆน่ะ
เออบักบานมาแกงแลนนะเด้ล่ะบักบานเขียวๆตับตับตับ
หมักนุ่มๆนะมันสิไปเจ็บ
เขาอีหลัง
มันบ่มีเล่นแหละ อะ
แก้ม
พุ่น
ไปบ้านดง
เขาไปหยัง
จักแล้วเฮ้ยก็บ่ฮู้นำเขาเลยเนาะ
ไปกบกบ
ไปบ่ทุกคนสิอุ่นคือไป
ไปกุดกบ
อุ่นนั่นได้
บ้านดงน่ะจักไปยังบ่ฮู้แล้วเฮ้ยเนาะ
อีหลาอีหลาอีหลาเห็นสภาพมาถือขี้ควายกันเลยว่ามันเน่าโอ้
งัว
เออขี้งัว
งัว
ขี้ยังก็
เอาขอบคุณป้าก่อนขอบใจป้าก่อนขอบใจงามๆป้าก่อน
จีงัว ตาใจว่าป่ามา
น่ารักที่สุดเลย
เฮ้
หลานป้าน่ารักที่สุดเลยอะ
โอ้ยแขวนะนะ อู้มันสิออกอยู่บ่นะบ่แม่นมันสิฮักค่าเหงาติละ
ว่าว่าได้
ป้าลุงว่าอีหลากินขนมลายอีหลาสิได้ไปถอนฟัน
ท่าน
ฮะ
อย่าว่าไม่แขว้าว
เบิ้งป้าสิเว้าเรื่องนะเอาไปเล่นใส่ดัง
อีหลาสิไปถอนฟันบ่
นั่งพอทิพย์บ่ได้ติดต่อมาบ่
บ่
เรื่องอันนั้นก็หยุดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเรื่องสิไปซอยสาวพรทิพย์ก็ยังถาไฟก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เม็ดยังเม็ดสมอย
ถาไฟมาจังสิเฮ็ดได้ไปเฮ็ดหลังคาน่ะเนาะ โครงหลังคาให้สาวพรทิพย์
ไฟมันต้องได้ถาเป็นเดือน
แม่นปกติก็ถาเป็นเดือนแล้วแต่ไอ้กับเอาเขายังขาเป็นเดือน ถามเป็นเดือนกว่าผู้บอก
ข่อยก็ยังเป็นเดือนแล้วนี่
แน่สาว แพงการเล่นบังเฮิงเติบเลยเนาะแพง
โดย
มันกะประมาณหนึ่งประมาณเดือนประมาณเดือนกว่า
สาว แพงการแล่น เอาไฟเขาล้านก็ยังเดือนหนึ่งเลยพี่น้องยังบ่ทันได้ สาวพรก็สิประมาณเดือนพอละ
แม่น โดย ก็ต้องรอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านได้อยากจะซอยเรือเพิ่นกับเพราะว่าตอนนี้ฮะก็มีเงินอยู่ 4,000 บาทพี่น้อง ค่าไฟฟ้าก็2.3 ล้านก็ประมาณ 7,000 บาทนี่แหละเนาะไล่คร่าวๆไว้ ว่ายคันสิไปไล่อัน ทั้งค่าสร้างค่าหยังก็10,000จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
10,000พุ่นแหละสิพอดีเพราะว่าเขาต้องมาไล่ ค่าเพิ่นดึงสายดึงหยังแหน่ เพื่อไว้หานะเนาะ ฮะก็ได้อยู่ 4,000 บาท ถ้าท่านได้เพิ่นอยากจะซอยก็ซอยเลือกเขามาเด้อพี่น้องเด้อสาวพอทิพย์เนาะจังสิได้ดำเนินเวียกงานต่อ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาส้มนั่นแหละเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมา
ยังอาเราเก็บผัก อาบ่น่ะนะ
แม่นอากิบปากกาย
มาแต่ชวน
เอาย่อเมาไปใส่มือนี่
ไปอันนะ
ไปนำกัน
โอ้เพิ่นไปบ่มือนี่นะเพิ่นยาเมาเลย
มานำบ่ฮู้เรื่องดอก
<laughs>
มาก็เมาอีกแล้วเนาะสั่งว่า
ไปละเมา
พี่น้องไปน่ะดีๆอยู่ถ้าเบิกสภาพกลับมา
สภาพกลับมานี่ว่าสันเมาอ่ะมื้อแรงบ่ได้นอนดอกว่าสัน
เออ
เป็นหยังจังจะว่าสันเมาเลยสิห้องเพลงอยู่เบิดคืน
<laughs>
เรื่องเล่าวก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
มี FC อันมี FC คนหนึ่งว่าสาว แพงเจ้าคือถ่ายอ้าวย่อเมาหน่อยแท้
อีหยังก็ เพลงหยังก็เพิ่นมักห้องนะ
ดาวบันดอน
ก็สิเกิดมาโดนเลยเฒ่านั่นแหละแล้วก็
เกิดมาโดนเลยเฒ่า
เกิดมาโดนเลยเฒ่าอยู่เบิดคืนแหละมื้อแรงนี่คันแม่นเมามา
บ่กุ้มใจจริงๆน่ะเด้
เนาะกับดาวบันดอนเนาะ
ฮักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนน่ะเด้จักเพลงอีหยังข้อยก็บ่จักดอก
เออ
ข้อยบ่จักสื่อมัน FC ว่า สาว แพงคือบ่ถ่ายเอาย่อเมาวังเฮิงแหน่คลายเครียดเด้แล้ว <laughs> เบิ่งเอาย่อเมาก็คลายเครียด
ให้อามาติดกระดุมเสือหาย อะไรมาซอยติดกระดุมเนาะพี่น้อง
เสือบันไดเอ้ย
เสือคนในบ้านนี่แหละ
โอ้ยซบแตกซบเติกเมื่อไหร่
เมื่อนี้ก็มาพังป้าเมาคุยกับป้าเมาเนาะพี่น้องกับอีหลาแน่
โดยคุยกันบุเนื้อนะหาสาระกะ สิติดตามเบิ่งป้าเมานี่แหละพี่น้องอาการเนาะดีสำใด มันยังโอ้ยมื้อแรกนี่สิจัดการมันยังหนักอยู่มื้อแรกนี่
สิเฮ็ดแบบได้บัดนี้มื้อแลงหาว่าห่มก็เจ็บหัว สิเอาแบบได้บัดนี้
วันนะ
ต้องผมกินยาแก้แพ้แก้ยา
บ่ได้ยิน
กินแต่น้ำร้อนก็พอ
เอ้ยนวลว่าสิไปเอาอันนั้นมาห่มให้ห่มแต่หัว
เอาอย่างนะ
มีสมุนไพรชนิดหนึ่งอีกที่ว่า ดีอัน ยันว่า เป็นไข่แบบเกี่ยวกับอีหยังละเบา
ไข่ยุง
แม่นกับแม่นกับป้าเมาเคยเป็นไข่อัน
ต้นทึ่งนั่นน่ะมาแส่กินโลดไข่ยุงนะ
ยุ่ง
ต้มกินบ่แม่นบ่
บ่มันดีปวดหัวนี่แล้ว แล้วก็ จักเจียน
ต้นไต่ใบที่ไข่ย่องอีแม่บอก เอาต้นไต่ใบมาต้มกิน
ป้าเมาคิดว่าสิเฮ็ดงานได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิหยิบผ้าตอกๆแตกๆเมื่อวานนี่กะหยิบให้สลามได้หาบ่สบายเนี่ยก็หยิบให้สลามส่ง3-4โต
ใบ
คือว่าส่งสลามตั้งแต่มื้อซืน
มาสอบ มันบ่แล้วมันตุพูบอยู่เด้ฮะก็มาแล้วเมื่อวานนี่
เออ
สลามตัวใดอีกล่ะ
สลามอันเดียวนั่นแหละสิมีจักสลาม
โอ้ยสิมีไผ สิมีไผกันบ่ลานสุข่อยนี่สลาม มันหกเกิน
บักสลามนะ <coughs> สลามแปลว่าหกเนาะพี่น้องเท่า แพง บ่ได้มาบ่มื้อนี้
ออกหน้าแล้วแสด บ่ออกมาหน้าบ่ซะบ่ แพงแสดมาหา
อ๋อ
หวยให้ออกไปเฮ็ดหยังแห้งกับมือแตกตีนแตกนี่เลือดย่อยเลือดหยัง
ทาก่อน
สงสัยสิออกอันส่วนออกมาไปลงตุ่ม
อ้าว
ข่อยก็ขี้งอน้อยหนึ่งแหละ
ไปเห็นยังลงตุ่มเลย
ยันไปหาแมงซอนมาจ้ะ
มื้อนี่จัก ไอ้นั่งติวอยู่เพื่อนหรือบ่มื้อ เมื่อวานนี่ไปหาหมอเมื่อวาน
ผู้มักเพื่องกระซุกเต็มต้นพี่น้อง
บรรยากาศท้องผ้าก็แจ่มใสนั่นแหละ
มื้อนี้เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยคนอยากไปใส่เบิด
คนไปตุละตุลัง หลาย
มาเนี่ยก็สิขอจบคลิปพี่น้อง
ละอืออาอืออาอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อสบายด
อาเจ้าบ่อยากกินเหมียงีสิ
อืมท้องบ่ดักนี้
เออ